ก็ตอนนี้นะครับอยู่ที่ Bar Yard แล้วนะครับผมพี่แอน
มึงเอาดีๆกูเหมือนนินจาเลยอะ
Happy Birthday นะครับผม
Happy birthday นะคุณหมอ
สวัสดีครับอ่า
มาบ่อยๆนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่าวันนี้เซฟกับพี่แอนนาก็อยู่ที่โรงแรม Kimpton Maa-Lai
ใช่ วันนี้เรามางานวันเกิดของคุณหมอแยมนะ เดี๋ยวมาดูกันในคลิป ช่วงนี้คุณหมอแยมก็ฮอตมาก หนังสือพิมพ์ทุกฉบับลงเขาตลอด
ใช
เข้าไปดูใน
่
IG ของหมอแยมได้เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เลิศมากเห็นนี้คือคุณหมอแยมคือไฮโซปาร์ตี้เท่านั้น แล้วก็หนังสือพิมพ์ทุกฉบับต้องลงเขาเดี๋ยวไปดูกันว่าคุณหมอแยมคือใคร
ได้เลยแล้วเจอกันครับพี่แอน หน่อย วันนี้นะครับเราอยู่ที่ Bar Yard แล้วนะครับผมคุณหมอแย
นี่ค่ะ คุณหมอของเราที่เราพูดไว้ในคลิปเมื่อต้นคลิป
ขอบคุณนะคะ
ว่างไหม
พามาทานวันเกิด
<laughs>
เดี๋ยวเราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะ
วิว ใช่วิวสวยมากครับเดี๋ยวดูวิวเดี๋ยวดูวิวเดี๋ยวถ่ายรูปวิวให้ดูนะ
วิวสวยมาก ใช่ นี่สำหรับไฮโซสาวปาร์ตี้ของเรา คุณหมอแยมนะคะทุกคน โอเค วะใช่ แล้ววันนี้ก็มีน้องก้าวอีก โอเค แล้วนี่คุณเซฟของเรา โอเค
วันนี้นะครับนี่แล้วก็มีอาหารทะเลนะครับผม
เลิศ
อร่อยไหม
อร่อย
ข้างในเป็นอะไรพี่แอน
ไม่รู้ว่ามึงน้ำผลไม้ปะ
ใช่ผลไม้
หรือมึงแกล้งใส่เหล้ากูปะเนี่ย
ไม่ใส่เหล้า no แอลกอฮอล์ no แอลกอฮอล์
ดอก
วันนี้เป็นแบบ no แอลกอฮอล์นะครับผม เน้นแต่ว่าทานอร่อยนะครับ
ค่ะ
ต้องดึงดึงใช่ อ่ากินผักเหรอ
<laughs> อ่า
วันนี้กินผักเหรอจ๊ะ
กินผักจ้ากินหญ้าบ้างอะไรบ้าง
อ่านะครับอันนี้เป็น เป็นสับปะรดใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
น้ำสับปะรดครับ
Just kidding ชื่อมัน
อ่า อร่อยไหมครับผมอร่อยมากชิมก่อน
อร่อยค่ะ ทำไมน้ำสีแดงไม่รู้นะ <laughs> สับปะรด
อร่อยใช่ไหมครับผม
อร่อย สับปะรด
อาหารมาอีกแล้วน่ากินมากเลย อะไรเอ่ยพี่แอน
อะไรเอ่ยไทยส
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ี
ดูไม่คืออะไรเอ่ย
ไม่รู้
อาหารมา
เป็นวีแกนนะคะ อันนี้วีแกน
เป็นเวแกนนะครับ
ใช่
คือไม่มีเนื้อสัตว์เลยเนาะ
ไม่มีเลย
อ่า
วันนี้แบบ healthy นะครับผมว่ามามากับคุณหมอก็ทาน
healthy ค่ะ
healthy healthy นะครับผม Happy Birthday นะครั บผม
Happy birthday นะคุณหมอ
สวัสดีครับผม
น่ารักอ่ะ
ขนม
เป็นยังไงบ้าง อิ่มไหมคะ
อิ่มมาก อร่อยขอบคุณนะคะเซอร์ไพรส์ด้วย
เลิศขอให้คุณหมอมีความสุขมากๆนะวันเกิดปีนี้
ขอบคุณนะคะ
เลิศ
เอ
ไม่ต้องมาว่ากูนะกูไม่ได้มงไม่ได้เมาอะไรนะคะกูไม่ได้กินเลยหน้ากูมันค่ะ
<laughs>
ก็ปิดคลิปเลยละกัน
ใช่วันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์เลยนะครับ มีน้ำผลไม้อย่างเดียว เพราะว่าเขาไม่ขาย
ใช่
ใช่
ก็ไม่ให้ขายแอลกอฮอล์จ้าก็แบบว่า feel แบบว่าหน้าจะเยิ้มยาอะไรบ้างอะไรก็ดูดูไปค่ะว่าเป็น feel งานสดนะคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะวันนี้มาวันเกิดคุณหมอเลิศบ๊ายบาย
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย